อ้าวสวัสดีครับ <laughs> วันนี้ วันนี้มา
มาจัดอันดับ
คุยเรื่องการจัดอันดับครับผม อันดับ อันดับครับผมนะ ที่ที่เด็กดีนะครับผม ก็หลังจากดูคะแนนรอบสองมานะครับ ไม่ทำอะไรต่อเลยครับ เพราะว่าเราคิดมาแล้วตั้งแต่รอบแรกครับผม แล้วก็เป็นจริงตามที่คิดไว้ครับ ก็คงจะได้ใช้คะแนนรอบแรกในการยื่นทุกอย่างเหมือนเดิมเลย
ของเจมส์ก็หลังจากรู้รอบสองแล้วมันดีขึ้นหมดเลยเจมส์ก็คำนวณใหม่ เจมส์มาเลือก อันดับหนึ่งตอนเนี้ยที่คิดไว้อะอาจจะเป็นเลือกครุจุฬา คือจริงๆเจมส์อะชอบ ครูอยู่แล้วครูกับรัฐศาสตร์อะคือเจมส์ได้อันไหนก็ได้ แต่ว่าพอคะแนนออกมาปุ๊บทางครุศาสตร์อะมันมีแนวโน้มเพราะว่าเจมส์ได้ pat ครูสองร้อยมันก็แบบเออมันทำให้เราอันนี้ขึ้นได้แล้วคะแนนถ้ายื่นอันดับหนึ่งมันก็ ลบก็ไม่น่าเกลียดอะประมาณแปดร้อยถึงพันกว่าๆก็คิดว่าก็ลุ้นได้อะถ้าแบบปาฏิหาริย์มีจริง
ก็ลุ้นได้นะ เออ
<laughs> ก็เลยเลือกคารุไว้อันดับหนึ่งครับ
ก็ลุ้นได้ครับผม
ว่ะ
เออคะแนนแบงก์ก็ไม่คิดดูว่าแม่งก็สูงอะสูงอยู่ฮะ
อืมเราดูเลยอันนี้ก็ลบ
ยื่นเป็นแบบไหนอะ
ทำไมล่ะ
ยื่นเป็นแบบไหนมา
หมายถึงอันไหน
ใช้ใช้อะไรยื่นอะบาลียื่นเหรอ
อืมใช่ถ้าจุฬาใช้บาลีกับมสวแต่ว่ามทกับมกใช้ฝรั่งเศสเพราะว่าเขาไม่รับบาลี ก็นั่งดูดูอยู่นะมีหลายแบบกำลัง <laughs> คิดว่าสามแบบ แต่ไม่รู้จะเอาไงดีวะ
อืม
เดี๋ยวเราไปปรึกษาพี่ๆเขาดูอันนี้ก็กลัวหลุด <laughs> ไม่รู้ไม่มั่นใจ
คือเนี่ยจะเอาแบบเดิมเลยเลยแบบว่า คือยังอยากเอาที่เดิมอยู่อะที่แบบที่หลุดไปอะ
บวกว่าบวกพันเป็นพันนะถ้าบวกเป็นพันก็ติดแหละ
บวกบวกพัน สองร้อยมั้ง
ในกระดาษที่เจมเขียนนะครับก็จะเป็นคณะแล้วก็เป็นคะแนนบวกลบในแต่ละปีเจมไอตรงที่เจมเขียนเนี่ยเจมเอามาจากในเว็บเด็กดีคำนวณคะแนนครับแล้วก็มี ช่วงคะแนนคือเจมหา ห้าเจ็ด ห้าแปด เก้าหกศูนย์แต่แบบมันหายากมากบางทีมีก็ไม่ชัดเจมก็เอามา เทียบกันว่าคะแนนเป็นยังไงปีนี้ gat เฟ้อไหมปีนี้ pat ไหนเฟ้ออะไรอย่างเนี้ยครับก็มาไล่ไล่ดูอันนี้อันนี้เจมก็ทำเองคิดเองครับ
เจมส์ก็เตรียมข้อมูลมาโหเยอะมากเลย คือแบงก์ก็ แบงก์ไม่ได้เตรียมมาเลยแบบว่ามันอยู่แบบคิดไว้ในหัวเฉยแต่แบบเราไม่ได้ออกมาเป็นตัวกระดาษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมรูปแบบที่แบงค์คิดไว้ก็มีแค่สองรูปแบบครับผมมีแค่แบบ จะยื่นรัฐศาสตร์ไหมมีแค่นั้นแหละครับเพราะว่ามีแค่แบบเอารัฐศาสตร์กับไม่เอารัฐศาสตร์คือถ้าเกิดเอารัฐศาสตร์ก็จะมีรัฐศาสตร์จุฬามาอันแรก ส่วนที่เหลือก็เป็นคณะสายนิเทศหมดเลยแบบนิเทศหมดเลยจริงๆสามตัวแต่ถ้าเกิดว่าไม่เอารัฐศาสตร์เนี่ยคือ ก็จะเลื่อนขึ้นมาเป็นนิเทศ สองตัว แล้วแบบ ไอตัวที่สามก็คือแบบสามสี่ก็แบบเอาแบบกะชัวร์ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่า
นั่ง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 
นั่งยังไงก็ได้พี่ไม่ให้นั่งบนเก้าอี้
อ่ะงั้นนั่งตอนนี้
แล้วก็ไม่ค้ำหัวพี่
สักสักครู่นะครับผม
เออ
อ่าชีวิตตอนนี้เป็นไงบ้างอะเราสองคน
ก็เรื่อยๆครับผม
เออวันวันๆทำอะไรอะอยู่บ้าน
ที่อยู่บ้านก็ออกกำลังกายครับผม
ออกกำลังโอ
โอ้
้
ย
ย
เจมาเจมาทำอะไร
ก็สอนพิเศษครับ
อืม
แล้วก็ดูซีรีส์หมด
อะไรด้วย เออมาดูสี่สี่อันดับที่เราเลือกกันทั้งคู่อ่ะคณะภารกิจคือรัฐศาสตร์ทั้งคู่อันดับของน้องแบงค์เนี่ยหนึ่งก็วารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์สองก็สองสามนี่นวัตกรรมสื่อสาร
อืม
อืม
สังคมของมสวก็เป็นด้านเกี่ยวกับนิเทศศาสตร์แล้วก็ปิดท้ายด้วยการ
อืม
การโรงแรม
โรงแรมเออ
ศิลปากร
<laughs>
คณะภารกิจคือคณะรัฐศาสตร์เอ้ยแต่อันนี้พี่ไม่ได้ว่ามันมันผิดถูกหรืออะไรแต่เราไปเจออะไรอะไรยังไงเราถึงจัดอันเนี้ย
อ่า อ๋อไม่คือ
อืม
เออ
คือแบงก์อะมีความชอบอย่างนี้มาอยู่แล้วไงตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยว่ามีสองแผน
อืม อืม
คือคิดว่าแผนหลักคือเราชอบเรียนเกี่ยวกับรัฐศาสตร์
อืม
แบบชอบเรียนคือถ้าถามว่าไม่ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดก็ชอบสังคมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็ชอบเรียนประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมอืม
อืม
แล้วคะแนนก็ออกมาดีที่สุดแล้วล่ะก็ก็แบบรู้สึกดีกับกับพวกแบบสายนี้ไงคือเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะคือเราเป็นคนที่ชอบเรียนนิเทศมามามาแบบนานแล้วเรา
อืม
เวลาครูสั่งงานกลุ่มแบบให้ทำคลิปอะไรเงี้ยเราก็ชอบเป็นคนที่ออกไอเดียแล้วคิดโปรเจกต์ให้เพื่อนแล้วเป็นคอยกำกำกับเพื่อนทุกคนอะไรเงี้ยแล้วเลยเลยรู้สึกว่าแบบเออสายนี้คือมันมันมันเราโอเคกับมันมานานแล้วแค่แบบเราไม่ได้สนใจมันเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็เลยคิดว่าการที่แบบจะลองทำสิ่งที่ตัวเองชอบแบบชอบจริงๆอ่ะ
อืม อืม
ก็น่าน่าจะโอเคกว่าครับผม
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะพี่ก็แอบคุยกันอยู่นะว่าบุคลิกของแบงค์อ่ะมันจะเหมาะกับสายนิเทศมากกว่าที่จะเป็นสายสังคมชอบความ
เข้าใจได้
ใช
create ชอบได้ลองทำอะไรใหม่ๆมากกว่า
่ แล้วแบบจบไปแบงค์คิดว่ามันค่อนข้างจะกว้างครับผมในการ
อืม
อืม
ทำอะไร
เออพี่จบรัฐศาสตร์เนี้ยพี่ถามเลยชอบอ่านหนังสือไหมชอบทฤษฎีไหมชอบวิเคราะห์ชอบเขียนไหม
อืม
อืม
แต่คือผมผมก็ทำได้ครับผม
เออมัน moment วิชาการมากเลยนะ
แต่แต่ว่าคือคือผมอะมีพี่ที่เรียนอยู่
ว่าแบบ too much อืม
มีทั้งปีสองและปีสามครับผมแล้วผมก็รู้สึก
อืม
อืม
ว่าเออมันก็โอเคที่ฟังพี่เขามาพี่เขาก็อยากให้มาเรียนแล้วพี่เขาก็เรียนอยู่ที่รัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ครับผม
อืมอืมอืมมา
แต่คือตอนนี้แบงก์ก็ยังคิดอยู่มันก็ยังไม่แน่นอนว่าอันดับหนึ่งอาจจะใส่วารสารธรรมศาสตร์หรือว่านิเทศจุฬา
แล้วแบบ
อืม
ดีเพราะว่ามันสองอย่างมันคะแนนมันก็ลบทั้งคู่อะ
อืม
แล้วแบงค์รู้สึกว่าถ้าเราจะใส่ที่มันเป็นลบอะควรจะใส่แค่อย่างเดียวแบงค์เลยเลือกอันที่มันลบน้อยกว่าครับผม
รัฐศาสตร์แบงค์เรียนได้แต่แบงค์เรียนแล้วแบงค์จะโอเคกับมันหรือเปล่า
ใช่คือคิดอยู่ว่าไอ้คำว่าเรียนได้กับคำว่าชอบมันต่างกันไง
ที่น้องบอกว่าการการวางแบบดูระหว่างนิเทศจุฬากับวารสารถ้าไหนลบน้อยกว่าก็มาไว้อันดับหนึ่งอันนี้พี่ๆคิดว่ามันโอเคป่ะ
ก็โอเคนะคือด้วยความที่สองคณะนี้คะแนนไม่ได้ต่างกันอยู่แล้วเออพี่รู้สึกว่าด้วยเกรดด้วยอะไรเงี้ยมันมันมันโอเคดังนั้นเนี่ยถ้ามันคะแนนน้อยกว่ามันก็มีโอกาสกว่าแต่ว่าทีเนี้ยเดี๋ยวรอดูไอ้นี่อีกทีดีกว่าจำนวนรับ
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติแบบไม่รู้มันจะเท่าเดิมหรือเปล่าไงถ้าสมมติแบบปีนี้ธรรมศาสตร์ดันน้อยกว่าแต่คะแนนมันสูสีกันอ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่จะแบบปีนี้ธรรมศาสตร์อาจจะสูงกว่าอะไรเงี้ยอืม
อืม
มันมันเป็นไปได้หมดก็รอดูรอดูระเบียบการอีกทีนึง
อืม
อืม
แป้งคิดว่าวารสารอาจจะมีโอกาสป่ะเพราะว่าดูจากปีห้าแปดเนี่ยรับร้อยคนแต่ปีห้าเก้ารับห้าสิบแต่ถ้าดูจากคะแนนน้องอ่ะปีห้าเก้าน้องลบน้อยกว่าถ้าเทียบนิเทศอ่ะแบงค์
เป็นพันแน่เลย
ใช่
สามพัน
สามพันเฮ้ยมันไม่ใกล้เคียงแล้ว
ถ้าโอกาสอ่ะที่ธรรมศาสตร์จะสูงกว่า
ลองคำนวณวารสารศาสตร์รูปแบบ pat หนึ่งดูสิ
อืม
ที่ที่เพิ่งเปิดปีที่แล้วปีแรกอ่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่พี่
ใช่
อ่าไม่แน่นะ
รูปแบบที่หนึ่งเลยพี่
หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าอะ
ลบแปดร้อย
ลบแปดร้อยแต่ใช้ GAT กับ pat หนึ่ง
ใช่พี่ว่าถ้าอันดับหนึ่งอะระหว่างเลือก GAT ล้วนอะกับอันเนี้ยพี่เชียร์นี้มากกว่านะ
อ่ะถ้าเกิดพวกพี่เสนอพวกพี่ก็เสนอเป็นวารสารวารสารธรรมศาสตร์รูปแบบโดยที่ใช้
อืม
ครับผม
ใช้ GAT กับ pat หนึ่ง
อืม
ใช่
อืม
ก็คือเปลี่ยนจากเดิมที่ใช้ GAT ไปเป็น GAT pat หนึ่งแทน
อืม
อืม
แต่คณะเดิมอะไรเดิม
คือพี่ๆเขาถามมาเยอะมาก ถามแบบตั้งแต่ feel แบบการเตรียมตัวที่ค่อนข้างจะต่างกันใช่ไหมคือแบงค์แบงค์ไม่ได้มีคณะอะไรเยอะมากมาย คือมันทุกอย่างมันอยู่ในแบบในความคิดเราแล้วอะว่าว่าแบบมันแค่ไหนมันคือโอเคอะไรเงี้ย ก็มีถามอีกในเรื่องของความหลากหลายใช่ไหมก็มันก็เรียนได้มีความสุขก็โอเคอะไรเงี้ย
อันดับหนึ่งพี่ๆทุกคนอ่ะเห็นตรงกันว่า
ได้
ไว้ลุ้น
ใช่ใช่
ไว้ลุ้นแต่การที่ลุ้นน่ะมันก็ต้องเอาลุ้นที่มันใกล้ที่สุดใช่ป่ะ
ต้องทำบุญเยอะๆใช่ไหมพี่
พี่ว่า pat หนึ่งใกล้กว่า
โอเคครับ
อืมมองในแง่หลาย ๆ มุมมุมมุมที่เป็นจิตวิทยาด้วย แล้วก็เป็นมุมที่เป็นคะแนน fact จริงๆอืมส่วนสอง
ครับผม
สาม สี่อ่ะพี่ถามแบงค์ว่า ถ้าแบงค์เลือกเป็นนวัดสองอันกับการโรงแรมอันสุดท้ายอ่ะเรียนได้ใช่ป่ะสามอันเนี่ย
คือแบงค์โอเคที่สุดกับอันดับสองครับผม
โอเค
เพราะว่าตัวนี้คือตัวที่หลุดตอนรับตรง ตอนที่หลุดสำรองไป
อืม
ก็คือแบบว่าเราแบบอยากเรียนไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลย
รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นสองภาษา
อ่ะรู้ครับผม
เออค่าเทอมสี่หมื่น
อันนี้ก็รู้ครับผม
สี่อันดับของแบงค์เนี่ยเป็นสี่อันดับที่ส่วนตัวพี่นะ พี่รู้สึกว่าแบบดูงงๆ ดูเหมือนแบบพอเรียนได้แล้วก็เอามาให้ดูอะไรแบบเนี้ยพี่กับพี่ๆทีมงานต้องมา recheck กันอีกทีว่า น้องรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าว่าคณะเนี่ยมันเรียนอะไร แล้วมันไปเรียนที่ไหนอะไรแบบเนี้ยแต่พอเจ้าตัวมาพอมาคุยกับเขาเขาก็เขาก็มีเหตุผลนะ อย่างบางคณะที่เขาจำเป็นที่จะต้องเลือกคณะเนี่ยเพราะมีเหตุผลแบบนี้อะไรแบบเนี้ยก็คือภาพรวมก็ สิ่งที่เขานำมาให้พวกพี่ดูก็อาจจะมีปรับใหม่สักเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกัปตันแบงค์นะครับ ประกาศผลออกมาไม่ว่าจะอันดับไหนต้องเฮนะ
อืม
อืม
และยังมีใจแบบเอ้ยรัฐศาสตร์อยู่ไหม
อืม
อืม
ไม่งั้นหน้าตาการจัดเสียอันดับมันจะต่างกัน
ก็ คือมันก็ยังมีใจ
ยังมีอยู่ใช่ไหม
กับรัฐศาสตร์จุฬาอยู่
เอางี้ไหม อันดับหนึ่งรัฐศาสตร์จุฬา หลับตายื่นไปเลย
อืมแล้วอันดับสองก็ค่อยมาเป็นวารสาร
ใช่
อันดับสองวารสารอันดับสาม
คือ
ธรรมศาสตร์
นวัต
คือคือผมมาคิดอยู่ตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบจะเอาจุฬาแล้วลงมาธรรมศาสตร์แล้วก็แบบเป็นนวัต
อืมอืม อืม
อ่า
อืม
แล้วสี่ก็คือแบบชัวร์อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ครับผม
แบบนี้สบายใจกว่าไหม
คือมันก็สบาย
มันมันแล้วแต่คนนะเนาะ
คือมัน
อืม
มันแล้วแต่คน
เหมือน เหมือนมันยื่นไปเหมือนเหมือนมันแบบรู้ตัวเองอยู่แล้วว่า น่าจะหล่นใช่คือคิดคือที่คิดของตัวเองนะครับคือแบบว่าคิดว่าอย่างนั้นอะหล่นมาน่าแบบโอกาสไม่สามก็สี่อะไรอย่างเงี้ย
ว่าไหม อืม อืม
อืม
ถ้าถ้าคะแนนถึงคะแนนติด
แต่
แล้วไม่ได้ยื่นเสียใจไหมที่ไม่ได้เรียนเออ
ก็นิดนึงอ่ะ
เออ
อ๋อ
เออ
ไม่ได้เรียน
ก็ถ้ายังมีความรู้สึกอยู่อ่ะ
เออ
เออก็เลือกเถอะ
มันก็เลือกไปเถอะ
เป็นไงบ้างฟังแล้วเป็นไงบ้าง
เออ มันก็แบบ
งงหนักกว่าเดิมเลย
ก็ก็อาจจะมีมีในอันดับหนึ่งครับผมก็พี่อาตูก็ถามเกี่ยวกับรัฐศาสตร์รัฐศาสตร์ว่าเออเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าว่าเราไม่เอารัฐศาสตร์จริงๆอย่างเงี้ย
เออนิ้น
ถ้าเกิดว่าไม่ติดรัฐศาสตร์เสียใจไหม ก็ก็เสียใจนะเพราะว่าเออคะแนนมันถึงทำไมไม่เลือกวะ ที่แบงค์ตัดสินใจที่แบบรูปแบบที่แบงค์ไม่เลือกรัฐศาสตร์เพราะว่า แบงค์คิดว่าคณะความฝันมันมันฝันเกินไปอะอะไรเงี้ยแบงค์คิดว่ามัน ถ้ามันจะเป็นแค่แบบความฝันแบงค์ก็ปล่อยมันไปเพราะแบงค์คิดว่า อยากอยู่กับกับความจริงมากกว่าอะไรเงี้ยไม่อยากเปลืองสองสองอันดับไปกับสิ่งที่แบบไม่อาจจะไม่ติดอะไรเงี้ย แต่คิดไปคิดมาแล้วแบบ ถ้าเกิดอันดับสามอันดับอันอันอันดับสี่ของเรามันแบบ ไม่ใช่คณะที่แบบ มัน เรียกว่าอะไรอ่ะมันเฮอ่ะใช่ไหม เราก็ใส่อันดับหนึ่งไปก่อนแล้วถ้าเกิดว่าแบงค์ค่อนข้างจะมั่นใจกับสามหรือกับสองแล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอันดับสี่ว่าจะร่วงไปขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วเราควรเอามสวไว้อันดับสี่ไม่ควรใช่ไหม
วันอันดับสามก็พอแบงค์เลือก
โอเค
เออ
แบงค์ต้องเลือกในสิ่งที่แบงค์อยากเรียนก่อนนะเพราะว่าเวลาที่เขาเลือกคือเขาจะวัดหนึ่งหลุดไปสองสองหลุดมาสามอะไรเงี้ยถ้าแบงค์เอาไปสี่เท่ากับว่าแบงค์จะต้องติดอันดับสามก่อนหรือเปล่านวัตกรรมแบงค์ก็จะมาไม่ถึงก็ได้ไงเออ
อ่าอ่าอยู่
อืม
อืมแล้วก็ส่วนอันดับสี่ถ้าสามารถเลือก ศิลปากรที่แบบไปเพชรบุรีได้
อืมเออ
พี่ว่าก็
อืม
เออ
สามารถเลือกนิเทศที่ไปเรียนเพชรบุรีได้เหมือนกัน
ก็เอานิเทศเข้ามาที่
ใช่
เนี่ยสี่อันดับของแบงค์พี่พี่ไกด์มาให้แล้วนะพี่ทุกคนแบบเสนอมาให้อยู่ที่แบงค์ไปตัดสินใจเองของพี่
เนาะ
อันดับหนึ่ง รัฐศาสตร์ ซี ยู อันดับสอง เจ ซี ที ยู
อืม
อันดับสามนวัตมสวนวัตเป็นภาพยนตร์ส่วนอันดับสี่อ่ะให้แบงค์เลือกเอาสามอันเนี่ยได้หมดนวัต
อ่า ภาพยนตร์
นวัด
วูแล้วก็โรงแรมศิลปากรกับนิเทศศิลปากร
อ่า
ใช่
สามอันเนี่ย
ขึ้นอยู่ความชอบและใจ
อืม เพราะว่าถ้าเปิดออกมาพี่ว่าไม่หลุดถึงสี่หรอก
อืม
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 ครับ
ใช่ อ่ะมางั้นขยับไปดูของเจมส์
มามามาต่อมาเจมส์
เออ อ่ะคิวต่อไปเดี๋ยวเรามาที่เจมส์กันบ้างดีกว่าตอนนี้
ครับ
อืม
พี่ๆทุกคนก็ได้สี่อันดับมาแล้วสองแบบนะครับ
จริงๆมีสามแบบครับ
มีสามแบบ
มีสามแบบด้วย
อ๋อ
หนึ่งที่ที่เจมส์หามาคืออะไรอันดับหนึ่ง
เอออ่ะ
อืมอาเจมส์บอกพี่เลยก็ได้
อันดับหนึ่งก็เป็นครุจุฬาครับอันดับสองเป็น
ครุจุฬา
ครุจุฬาบาลี
ครับ
โอเค
อันดับสองเป็นกสบห้าปีสังคมมสว
โอเค
อืม
เหมือนเดิมปะ
อันดับสามเป็นมทสังคมวิทยาครับ
อืม
อ่า
ฝรั่งเศส
อือฮึ
แล้วก็อันดับสี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเอามสวจะเป็น ไอ อาร์ หรือจะเป็นปกครองดี
อืม
อื มโอเค
โอเค
โอ้ยแต่อันนี้เห็นเห็นชัดมากเลยของคนที่แบบ จากเด็กที่เริ่มต้นในคณะภารกิจเหมือนกันนะบางทีระหว่างทางอาจจะค้นพบอะไรบางอย่าง
อืม เออมันเจอนู่นเจอนี่
อืม
ก็ได้เนาะ
คือตอนเนี้ยเท่าที่ดูแล้วที่ใส่จุฬาไว้อันดับหนึ่งอ่ะใส่เพราะว่าความชอบในคณะหรือคะแนนต่ำเลยใส่
อืม
ความชอบในคณะตอนแรกเจมก็ชอบรัฐศาสตร์กับครุไว้ทั้งสองเท่าๆกันอยู่แล้ว
เออ เออ เออ
แล้วพอมาเรื่อยๆอืมเจมอืมเดี๋ยวเจมก็ครูก็ได้อะเจมจริงๆก็ชอบครูในใจเจมก็ชอบครูแล้วคะแนนมันก็
ครูก็ได้ อืม
ลุ้นมากกว่ารัฐศาสตร์ด้วย
อื
อ๋อ
ม
เพราะเจมส์ก็สอนพิเศษอยู่ด้วย
อืม
ใช่ครับ
อืม
อืม
อุยแต่การเรียนต่างกันเลยนะ
อืม
เอออันนี้อีกแล้วอันนี้เป็นเรื่องของการเรียนเลยอะ
ก็คนละทาง
ครูนี่ครูสังคม
ใช่ครับครูสังคม
อืม
ครูสังคมเนี่ยมันก็จะเรียนสังคมอยู่ เอาจริงๆก็เทียบไม่กี่ตัวถ้าเทียบกับรัฐศาสตร์
กับบ้านมาดู
อืม
หรือสายสังคมศาสตร์ที่แบบเราเรียนแน่นๆเลยอะ
อืม
แล้วส่วน
แต่
อืม
ไหนอะ
ครูเราจะได้ไปเรียนอะไรที่มันเกี่ยวกับครูอีกอะแบบ
ครับ
อืม
เออการพัฒนาการสอนการทำแผนการสอนสื่อการสอนอะไรอย่างเงี้ยจิตวิทยาการสอนเป็นแบบนั้นไปเลยอะซึ่งเจมโอเคใช่ป่ะ
อืม อืม
โอเคครับชอบ
โอเคชอบอยู่เนาะ
ชอบครับ
อืม
อืม
ระหว่างเป็นครูเป็น
ทั้ง
ปก
ครูม
ครู
เออปกครองบวก
ศว
อืม
กับรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์
กับ
ครูมสว
ครูมศวเลยใช่ไหม
อืม
อันนี้
อืม
โอ้ค่อนข้างชัดว่าสาย
อืม
อืม
เออใช่
ครูมากเลยนะ ชัดชัดกว่ารัฐศาสตร์อีกอะ
คือเหมือนใจใจเจมไปไปครูชัดกว่า
อืมแล้ว ไอ อาร์ กับสังคมวิทยา มทล่ะ
สังคมวิทยามมากกว่า
เพราะธรรมศาสตร์ป่ะ
ก็มีส่วนเพราะว่าถ้าได้มอทอเจมจะไปอยู่บ้านพี่ชายอีกหลังที่มันใกล้อยู่แถวดอนเมือง
อืม อ้าวแต่ถ้าสมมุติว่าติดครูตั้งแต่อันดับสองอย่างเงี้ยก็ต้องไปอยู่มศวเหมือนกันนะ
ครับแต่ว่า
ก็ต้องไปอยู่หอ
ใช่แต่ว่าถ้า ถ้าถ้าในคณะรัฐศาสตร์ก็เอามอทอดีกว่า
อืม
เหมือนใจเจมไปครูมากกว่ารัฐศาสตร์เลยเนาะถ้าเกิดสมมุติว่าติดครูมสวอ่ะ
ก็เอา
ไปได้อยู่ได้
ก็เอาใช่แต่ในรัฐศาสตร์เจมยังลังเลว่า
แต่ ไอ อาร์ พี่ติดนิดนึงอะคะแนนอังกฤษเจม
น้อย
เออกำลังคิดว่าอันเนี้ยเราเป็นเพราะเราลนเราตื่นเต้นเองหรือปะหรือว่ายังไงเพราะว่า ไอ อาร์ เมื่อกี้ถามยะตูละมันหนักภาษาอังกฤษเยอะ
เอออิงก็ก็ค่อนอิงเยอะ
ครับ
เออก็เลยแบบ ก็ยังไหวใช่ไหมถ้าเป็น ไอ อาร์
ก็ไหวครับ
คือหมายถึงว่า ตัวตัววิชาภาษาอังกฤษอ่ะมันจะไม่เยอะก็ภาษาอังกฤษเรียนเท่าเพื่อนแต่
คือเรียนภาษาอังกฤษในอืม เออ
อืม
textbook
เออเออเออ
สำหรับไอ อาร์ อะไรเงี้ย
ถ้ายังยืนยันว่าอิงไม่ได้มีผลอะไรมากก็เออเออก็เลือกได้อะไรมันภาษาอังกฤษเยอะอ่ะเออกลัวจะเหนื่อยกลัว
อืม
อืม
จะแบบจะไหวหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
แต่จริงๆถ้าถ้าเจมค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ได้อยากจะไปสาขาอื่นพี่ก็แนะนำว่าตัดอะไรที่มันไม่ใช่สาขา ไออาร์
อืม
ไปเลยเพื่อให้เราแบบโฟกัสได้ชัดขึ้นอะว่าแบบ
อะไรที่เออ รัฐศาสตร์ก็คือมุ่งเป้าไปเลยว่าเป็น
คารุ
ไอ อาร์
คารุกับรัฐศาสตร์ ไอ อาร์ ที่ไหนได้บ้างอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
เอาจริงๆถึงแม้ว่าตอนเลือกเราจะทำใจไว้แล้วว่าถ้าเราติดแล้วเราจะโอเค แต่ความรู้สึกจริงๆนะเวลาที่ประกาศผลแล้วมันไม่โอเคอะ
อืม มันจะรู้
อืม
คือมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วนะ
อืม
อืม
แต่พี่ขอชมเจมนะในในส่วนของความชัดเจนที่เจมพยายามหาตัวเองให้แบบให้มันชัดเจนขึ้นมาจริงๆว่า
อืม
ครับ
หนึ่งในทางที่เจมอยากได้ก็คือครูแล้วเจมก็ยอมรับมันว่าเจมอยากเป็นครูเออมันเลยทำให้เราอะสามารถโฟกัสไปได้อีกว่าเจม
หาทางไหนได้บ้าง
มาทางนี้ได้บ้างเออทางไหนได้บ้างข้อจำกัดมันก็จะน้อยลง
อันดับของเจมส์พี่เขาเขาก็มาเช็คความมั่นใจว่าเจมส์อ่ะที่จะเลือกอันนี้จริงหรือเปล่าเพราะว่าคณะภารกิจคือคณะรัฐศาสตร์แต่เจมส์อ่ะใส่อันดับหนึ่งเป็นคณะครุศาสตร์มันใช่ตัวเจมส์อ่ะเจมก็เลยเลือกไว้อันดับที่หนึ่ง
อืม
ของเจมส์ถ้าเอาถ้าเอาตาม ตามความพี่นะก็คือหนึ่งกับสองก็คือคงไว้เหมือนเดิมก็คือเป็นครุจุฬากับอ่าสังคมศาสตร์กสบมสวส่วนสามกับสี่อ่ะพี่ว่าถ้าสี่ปิดด้วย
อืม
ไอ อาร์ สวอ่ะมสวพี่ว่า
safe safe
ไม่น่าหลุด เห็นตรงกันไหมว่าไม่หลุด
ใช่
เออดังนั้นอันดับสามอ่ะเจมเหลือ choice สองอันคือจะเป็นสังคมมทหรือจะเป็นรปสหรือจะเป็น ไอ อาร์ ของมกก็ได้อืม
แต่ไม่ต้องเป็นภาคพิเศษ
ใช่อืม
อืมเป็นภาคเต
พี่เขาก็บอกว่า ไอ อาร์ มสวอ่ะไม่น่าหลุดหรอกแต่เจมก็ยังกังวลอยู่เล็กๆถ้ายังไม่มาปรึกษาเจมรู้สึก เครียดว่าจะหลุดไหมอันดับสี่ครับพอมาก็รู้สึกมั่นใจขึ้นสี่อันดับของเจมนะครับอันดับหนึ่งก็คือคณะครุศาสตร์จุฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอันดับสอง คณะสังคมศาสตร์กสบห้าปี สังคมมสวครับอันดับสามเป็น คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา ของมทแล้วก็อันดับสี่เป็นรัฐศาสตร์ ไอ อาร์ มสวครับ ก็ตอนนี้ก็เจ็ดสิบแปดสิบแล้วของอันนี้ดูว่าอันดับสามอันดับสี่จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่ว่าหนึ่ง สองเจมค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้ว
ส่วนวันนี้ครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่
อืม
ให้คำปรึกษาแบงค์ครับทั้งพี่แป้งพี่อาตูพี่มีนแล้วก็พี่ลาเต้นะครับ
อืม อืม
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเหมือนกันครับที่ให้คำแนะนำก็จริงๆก็ตั้งแต่เริ่มโครงการแล้วด้วยก็จนถึงเลือกสี่อันดับด้วยครับก็ขอบคุณมากๆครับผม
อืม อืม อืม
ครับ
โอเคก็ตอนนี้พี่ๆเลือกสี่อันดับเป็นไกด์ให้ส่วนหนึ่งที่เหลือก็อยู่ที่เราเอาไปปรุงแต่งเอาไป จัดใหม่ตามความรู้สึกสบายใจแล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีวันประกาศผล
อืม
ว่าสี่อันดับที่ผ่านตาพี่วันเนี้ย ข่าวดี
อืม
แต่จะไปหล่นที่หนึ่ง สอง สามหรืออะไรก็ค่อยมาลุ้นกันในวันนั้นละกันเนาะ
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
เย่
นี่
เย่
ก็ถึงน้องๆเด็ก Admission รุ่น หกสิบ นะครับรู้สึกไหมว่าปีเนี้ยเพื่อนๆหลายคนเอารับตรงไปหมดแล้ว บางคนคือก็ติดในคณะที่ใช่แล้วก็ยืนยันไปบางคนคือแบบ ไม่ใช่คณะที่ตัวเองอยากเรียนเลยแต่แบบเฮ้ยไม่เอาแล้ว ไม่อยากสู้ต่อในรอบ Admission แล้วก็ยืนยันสิทธิ์รับตรงไปดังนั้นน้องคนไหนที่แบบ เข้ามาในรอบ Admission น่ะ นี่อาจจะเป็นนาทีทองของน้องก็ได้ที่นั่งในรอบ Admission แค่ไหนแค่นั้นมีแต่จะเพิ่มขึ้นแต่จะไม่มีลดลงครับดังนั้นก็ขอให้น้องๆ ใช้ Admission ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เมื่อเรามาอยู่ในรอบ Admission แล้วก็ขอให้ภูมิใจ สี่อันดับเลือกให้ดีมันมีโอกาสติดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเลือกให้มันสุดทาง ยังไม่มีคณะไหนปฏิเสธน้องเลย ขอให้น้องๆทุกคนโชคดี ก็พี่ๆเว็บเด็กดีรอช่วยน้องๆอยู่นะครับ วันประกาศผล Admission เดี๋ยวปีนี้เว็บเด็กดีจะจัดยิ่งใหญ่อลังการแน่ ก็เดี๋ยวจะอยู่ส่งน้องๆเข้ามหาลัยให้ได้ทุกคน ครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็ เออมันโฟกัสไหมทำไง ตอนนี้กรีนอยู่กันที่เอ่อสนามบินดอนเมือง มันโฟกัสไหมตอนนี้กรีนจะบินไปจีนค่ะ ก็ไปเรียนแบบเพราะว่ากรีนไปอยู่หอในมหาลัยค่ะ แล้วก็แบบไปเที่ยวไปแบบ นั่นแหละ ไปพักผ่อนตอนปิดเทอมนะคะ เออมันโฟกัสไหมอ่าตอนนี้เอามืดมากเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
อ๋อประเทศจีน
อ่าแนะนำก่อนเพื่อนชื่ออะไรคะ
ชื่อหยก
เพื่อนชื่อหยกนะคะ ก็หยกก็เป็นเพื่อนห้องเดียวกับกรีนคือมาเรียนเหมือนกัน แต่ว่าหยกแบบมาก่อนก็เลยแบบนัดมาเจอกันโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีรถไฟที่ใกล้ที่สุด อ๋อ พิพิธภัณฑ์ของเมืองมีของขวัญสัมภาษณ์เขาให้ไก่มาด้วยแบบให้ไก่มาตัวหนึ่งน้องไก่